กลางขณะที่ทั้งประเทศกำลังเตรียมประมาตัวเข้าสู่วันวิสาขบูชา วันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของปีสำหรับชาวพุทธ ก็เกิดข่าวเหมือนฟ้าผ่านกลางใจผู้พระรูปหนึ่ง ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสมายาวนาน ผู้เคยเป็นที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชนหลายรุ่นที่วัดใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม ถูกจับในข้อหายักยอกเงินทำบุญมากกว่า สามร้อย ล้านบาท เพื่อนำไปเล่นพนันไม่ใช่เพื่อนำไปบูรณะวัด ไม่ใช่เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ แต่เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในเกมบาคาร่าออนไลน์ที่เย็นชาคนทั้งประเทศตกตะลึงผู้คนโกรธเกรี้ยวผู้คนสับสนเพราะผะ ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในวันนี้ เคยเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของพระสงฆ์ไทย และเคยได้รับการกราบไหว้ด้วยความศรัทธาจากผู้คนมากมาย ขอต้อนรับคุณลุงคุณป้าทุกท่านเข้าสู่ สุขใจในบั้นปลาย สถานที่ที่เราจะได้ร่วมรับฟังเรื่องราวชีวิตจริง บางครั้งก็เจ็บปวด บางครั้งก็ขมขื่น แต่ล้วนแฝงด้วยบทเรียนลึกซึ้งเกี่ยวกับศรัทธา คุณธรรม และเส้นแบ่งบางๆระหว่างความถูกและผิด คุณลุงคุณป้าคิดอย่างไร หากวันหนึ่ง คนที่ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านให้ความเคารพนับถือมานานกว่าครึ่งศตวรรษ กลับกลายเป็นผู้ที่แอบใช้เงินทำบุญ เงินที่รวบรวมจากศรัทธาและคำอธิษฐานของผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ไปเสี่ยงดวงบนโต๊ะพนัน ศรัทธานั้นจะเดินทางไปที่ใด และใครจะต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำ เมื่อจีวรถูกแต้มสีด้วยบาป หากคุณลุงคุณป้ารู้สึกว่าเรื่องราวนี้มีแง่คิด ขอให้ช่วยกันแบ่งปัน เพื่อให้คนไทยได้ตระหนักว่าอย่าได้ศรัทธาอย่างตาบอดในตำแหน่งหรือลักษณะภายนอกและอย่าลืมกดติดตาม สุขใจในบั้นปลาย เพราะที่นี่ ทุกเรื่องราวไม่ได้มีไว้เล่า แต่มีไว้ให้เราร่วมเรียนรู้ เขาว่ากันว่า บางคนเกิดมาเหมือนถูกกำหนดไว้ให้เป็นนักบวชพระเยิ้มกิตตินทโร ก็คือหนึ่งในนั้นอายุ สิบสอง ปี ขณะที่เด็กคนอื่นยังมัววิ่งเล่น เล่นว่าว ลงน้ำเขากลับเดินเข้าไปที่วัดไร่ขิง ขออุปสมบทเป็นสามเณรไม่มีใครคาดคิดว่า เด็กผอมแห้งในวันนั้น วันหนึ่งจะได้เป็นเจ้าอาวาสของวัดแห่งนั้น และยังกลายเป็นหนึ่งในพระผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในภาคกลางของประเทศไทย ตลอดกว่า ห้าสิบ ปีแห่งการครองเพศบรรพชิต เขาเติบโตพร้อมกับวัดต้นโพหลังพระอุโบสถ เขาเป็นผู้ปลูกเมื่ออายุ สิบหก ปีพระพุทธรูปทองสำริดสูงเจ็ดศอกที่หน้าลานวัด เขาเป็นผู้ระดมทุนสร้างขึ้นงานบุญ งานศพ งานสะเดาะเคราะห์ คนในละแวกนั้นล้วนเอ่ยถึงชื่อของเขาด้วยความมั่นใจในจิตใจสำหรับคนในนครปฐม พระธรรมจิรานุวัตร ฉายาทางธรรมของท่านไม่ใช่แค่เจ้าอาวาส แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความดีและความอดทน แต่กาลเวลา อำนาจ และตำแหน่งที่สูงขึ้น บางครั้งก็เปิดประตูสู่สิ่งเย้ายวนที่ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถต้านทานได้ในวัย หกสิบเก้า ปี ขณะที่ใครๆหวังให้ท่านใช้ชีวิตสงฆ์เป็นผู้นำทางธรรมแก่พุทธศาสนิกชน ท่านกลับก้าวเดินสู่ทางมืดและจากจุดนี้ รูปจำของพระผู้ทรงเมตตาในใจผู้คนก็เริ่มแตกร้าวทีละน้อย วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในขณะที่นครปฐมยังคงเงียบสงบเพื่อเตรียมเข้าสู่วันวิสาขบูชา สื่อมวลชนทั่วประเทศรายงานพร้อมกันว่า พระธรรมจิรานุวัตรได้เข้ามอบตัวต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซี ไอ บี ที่กรุงเทพอย่างเป็นทางการภาพของเจ้าอาวาสวัย หกสิบเก้า ปี ขณะก้าวลงจากรถ สวมหน้ากากอนามัย ดวงตาลึกโหล พนมมืออยู่ข้างหน้า ไม่ได้ทำให้ใครนึกถึงพระสงฆ์ผู้เคยสง่างามบนธรรมาสน์แต่กลับเป็นภาพของผู้กระทำผิด ที่รอการพิพากษา ข้อมูลเบื้องต้นทำให้สังคมช็อกท่านถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินทำบุญกว่าสามร้อยล้านบาทซึ่งล้วนเป็นเงินที่ญาติโยมจากทั่วสารทิศได้ส่งมาที่วัดไร่ขิงเงินเหล่านั้นที่ควรจะนำไปซ่อมแซมอุโบสถช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้สร้างพระพุทธรูปหรือจุดประกายความหวังดีกลับถูกผู้บริหารสูงสุดของวัดใช้ในการพนันออนไลน์ นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุไม่ใช่ความผิดพลาดหน่วยงานสอบสวนยืนยันว่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาท่านได้ใช้เงินทำบุญเพื่อเล่นบาคาร่าการพนันยอดนิยมที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยอย่างชัดเจนและสิ่งที่ทำให้ประชาชนไม่อาจให้อภัยได้คือทุกการกระทำนั้นเกิดขึ้นในเงามืดกลางวัดที่ประชาชนกราบไหว้ทุกวัน หลายปีที่ผ่านมาพระธรรมจิรานุวัตรมีอำนาจเต็มในการบริหารจัดการการเงินของวัดไร่ขิงซึ่งแทบไม่มีใครตั้งคำถามเพราะท่านไม่เพียงเป็นเจ้าอาวาสแต่ยังเป็นผู้ริเริ่มโครงการเกือบทั้งหมดของวัดแต่แล้วความไว้วางใจที่แน่นแฟ้นนี้ก็ถูกหักหลังอย่างโหดร้าย แทนที่จะวางแผนการใช้จ่ายอย่างโปร่งใสท่านกลับเงียบๆสั่งการผ่านคณะกรรมการด้านการเงินหรือผู้ช่วยส่วนตัวให้ดำเนินธุรกรรมที่ผิดปกติโดยไม่ต้องใช้ตราประทับของคณะกรรมการไม่มีการประกาศต่อสาธารณะเพียงแค่โทรศัพท์หนึ่งสายหรือโน้ตที่เขียนไม่กี่คำเงินก็ถูกถอนออกจากบัญชีแต่ละครั้งตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทจำนวนไม่มากพอจะเป็นที่สังเกตแต่เมื่อเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดหลายเดือนก็กลายเป็นรอยรั่วที่ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครกล้าสงสัยเพราะท่านคือเจ้าอาวาสเพราะท่านคือผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นรากเหง้าของพระธรรมในทั้งภูมิภาคแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่ประชาชนผู้ยากไร้ใส่ลงไปในตู้บริจาคด้วยความหวังเพื่อขอพรแผ่เมตตาหรืออุทิศส่วนกุศลกลับถูกค่อยๆสะสมแล้วค่อยๆหายไปจากบัญชีวัดอย่างเงียบเชียบความเงียบที่ในภายหลังแม้แต่คณะกรรมการของวัดเองก็ไม่คาดคิดว่าจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมใหญ่หลวงเช่นนี้ หลังจากการถอนเงินแต่ละครั้งจุดหมายปลายทางไม่ใช่บริษัทรับเหมาก่อสร้างพระอุโบสถไม่ใช่โรงพยาบาลหรือศูนย์ช่วยเหลือใดๆแต่คือบัญชีธนาคารส่วนตัวที่มีชื่อของพระธรรมจิรานุวัตรเป็นเจ้าของนี่คือจุดเริ่มต้นที่ตำรวจเริ่มจับตาดูเพราะตามระเบียบแล้วเงินทำบุญห้ามถูกนำฝากเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลใดๆแม้แต่เจ้าอาวาสก็ตาม แต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยกลับน่าตกตะลึงยิ่งกว่าจากบัญชีส่วนตัวนั้นท่านยังโอนเงินต่อไปยังหญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีไม่ใช่ศาสนิกชนไม่ใช่ผู้ปฏิบัติงานในวัดแต่คือนายหน้าพนันออนไลน์หญิงสาวคนนี้เป็นผู้เปิดบัญชีเชื่อมต่อท่านกับเว็บไซต์พนันเสมือนจริงคอยวางเดิมพันถอนเงินรางวัลและจัดการทุกอย่างในฐานะผู้ช่วยลับแห่งวงการพนัน รวมแล้วในระหว่างการสอบสวนเจ้าหน้าที่พบว่าท่านโอนเงินให้หญิงสาวคนดังกล่าวทั้งสิ้น สิบเอ็ด ครั้งเป็นจำนวนเงินรวม หกสิบสาม ล้านบาทตัวเลขที่ไม่น้อยแต่ก็ยังเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเพราะเบื้องหลังนั้นยังมีธุรกรรมอีกหลายร้อยรายการกระจายอยู่ในเครือข่ายบัญชีที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังติดตามตรวจสอบทีละจุด และในขณะที่ชาวพุทธจำนวนมากยังคงนั่งสมาธิหน้าพระประธานด้วยใจศรัทธาเงินที่พวกเขาถวายอย่างบริสุทธิ์ใจกลับกำลังไหลเข้าสู่วงจรพนันสถานที่ที่ไม่มีพระสูตรไม่มีเสียงระฆังมีเพียงเสียงคลิกเมาส์ที่เย็นชาและแสงสว่างจางๆจากความโลภ ตัวเลขที่หน่วยงานสอบสวนเปิดเผยในท้ายที่สุดทำให้วงการสงฆ์ไทยแทบจะนิ่งงัน มูลค่ารวมของธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับบัญชีชื่อพระธรรมจิรานุวัตรสูงเกินห้าร้อยล้านบาทไม่เพียงแต่หกสิบสามล้านที่โอนไปยังนายหน้าหญิงแต่ยังมีรายการธุรกรรมลับอื่นๆอีกจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายพนันออนไลน์ซึ่งดำเนินต่อเนื่องมานานกว่าสองปี หลายร้อยล้านบาทเงินจากประชาชนทั่วสารทิศจากซองเล็กๆในตู้บริจาคจากเงินบริจาคของบริษัทต่างๆในช่วงเทศกาลเงินที่ควรจะนำไปบูรณวัฒน์ช่วยเหลือผู้ยากไร้เลี้ยงดูผู้สูงอายุที่ไร้ที่พึ่งแต่ไม่ใช่มันถูกนำไปทิ้งในวงพนันเสมือนจริงกับเกมที่มีแต่ผลแพ้หรือชนะไม่มีบุญใดเกิดจากสิ่งเหล่านั้น ในเอกสารการสอบสวนมีวันหนึ่งที่ท่านลงเดิมพันบาคาร่าติดต่อกันนับสิบตาแต่ละตาเดิมพันหลักแสนบาทบางครั้งก็ชนะบางครั้งก็เสียหมดแต่ไม่เคยหยุดราวกับว่าสิ่งที่ท่านกำลังตามหาไม่ใช่เงินแต่เป็นความตื่นเต้นบางอย่างที่อันตรายซึ่งกำลังกลืนกินจิตวิญญาณของผู้สวมจีวรอยู่เงียบๆและที่เจ็บปวดที่สุดคือจนถึงวันที่ถูกจับท่านยังไม่ได้สละสมณเพศยังคงใช้ฉายาทางธรรมยังคงสวมจีวรยังคงมีรูปลักษณ์ของพระแต่ภายใต้จีวรนั้นบัดนี้เหลือเพียงเงาที่ซีดจางจากศีลธรรมผุกร่อนจากศรัทธาและกำลังจะต้องก้มหน้ารับโทษจากกฎหมายของมนุษย์ไม่ใช่เพียงแค่กฎแห่งธรรมวินัย ข่าวเรื่องนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วดั่งพายุไฟในใจของชาวพุทธทั่วประเทศตั้งแต่วัดเล็กๆบนภูเขาเชียงใหม่จนถึงหอประชุมใหญ่ในใจกลางกรุงเทพทุกที่ต่างเต็มไปด้วยเสียงถอนหายใจแววตาแห่งความไม่อยากเชื่อและบางครั้งคือความโกรธพระผู้ใหญ่ที่เคยถูกยกให้เป็นแบบอย่างแห่งสมณเพศกลับเป็นผู้ละเมิดพระธรรมวินัยด้วยพฤติกรรมที่เกินจะให้อภัย ภายในวงการสงฆ์พระหลายรูปแสดงความเจ็บปวดราวกับถูกหักหลังเพราะตลอดกว่าห้าสิบปีที่ผ่านมาพระธรรมจิรานุวัตรไม่ใช่แค่พระแต่คือครูของหลายรุ่นผู้สอนเรื่องศีลห้าความไม่โลภและการปล่อยวางทางโลกแต่บัดนี้ท่านกลับตกอยู่ในห้วงแห่งโลภะโทสะและโมหะอย่างไม่มีทางย้อนคืน ชาวพุทธต่างตกตะลึงเพราะสำหรับพวกเขาวัดไร่ขิงไม่ใช่แค่สถานที่ประกอบพิธีแต่เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำสถานที่ที่พวกเขาฝากอธิญาตหรือขอพรเพื่อครอบกครัวศรัทธาที่สะสมมานานหลายปีวันนี้กลับถูกฉีกทิ้งด้วยความจริงอันน่ากลัวผู้ที่ควรเฝ้าประตูแห่งธรรมกลับเป็นผู้เปิดประตูให้บาปเข้ามา พระวินัยบัญญัติไว้ชัดเจนแค่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินส่วนตัวก็ถือว่าผิดยิ่งไปกว่านั้นคือการยักยอกเล่นพนันโกหกและชักนำผู้อื่นให้ละเมิดศีลสำหรับผู้ที่เคยนั่งฟังธรรมใต้บาทท่านความรู้สึกในตอนนี้ไม่ใช่แค่ผิดหวังแต่คือความเจ็บปวดที่ได้รู้ว่าอาจารย์ผู้เคารพรักแท้จริงแล้วได้ละทิ้งศีลธรรมมานานแสนนานเพียงแค่ยังไม่มีใครมองเห็น ไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาวใดในวงการพระสงฆ์ที่ทำให้ภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนาไทยบอบช้ำได้เท่ากับครั้งนี้เพราะผู้ที่พลาดพลั้งในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงสามเนรนามไม่คุ้นหูแต่คือเจ้าอาวาสระดับสูงผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญในคณะสงฆ์ระดับภูมิภาคและเคยเป็นตัวแทนแห่งศรัทธาและคุณธรรมของชุมชนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเหตุการณ์ครั้งนี้เปรียบเสมือนบาดแผลลึกที่กรีดลงกลางใจของคณะสงฆ์ทำให้สายใยศักดิ์สิทธิ์ระหว่างพุทธศาสนิกชนและผู้ถือศีลต้องแตกร้าว บนโลกออนไลน์ บนหน้าหนังสือพิมพ์ และแม้แต่ในบทสวดมนต์ยามเช้าในหมู่บ้านชนบท เริ่มมีคำถามบางอย่างที่แต่เดิมไม่มีใครกล้าถาม ใครคือผู้กำกับดูแลเงินบริจาค ตู้ทำบุญที่เราหยอดเงินทุกวันเงินเหล่านั้นถึงที่หมายที่ควรหรือไม่ ยังมีวัดใหญ่อีกกี่แห่งที่ทำหน้าที่คล้ายธนาคารลับที่ไม่มีใครควบคุม ศรัทธาคือหัวใจของพระพุทธศาสนาไม่สามารถซื้อขายได้ไม่สามารถบังคับได้และไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ง่ายๆเมื่อมันพังทลาย และในตอนนี้หลังจากกรณีของพระธรรมจิรานุวัตรศรัทธานั้นกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรงผู้คนเริ่มไม่ก้มกราบโดยไม่ตั้งคำถามอีกต่อไปพวกเขาเริ่มมองจีวรไม่ใช่เพียงด้วยความเคารพแต่ด้วยสายตาแห่งความสงสัย ผู้นำพระพุทธศาสนาจำต้องหันกลับมาทบทวนไม่ใช่เพียงเพื่อลงโทษผู้กระทำผิดคนหนึ่งแต่เพื่อฟื้นฟูระบบที่หลวมเกินไปมานานเพราะหากไม่ทำวัดใดวัดหนึ่งหรือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายอีกครั้งและเมื่อถึงตอนนั้นสิ่งที่สูญเสียจะไม่ใช่เพียงแค่เวลาหรือเสรีภาพแต่คือความศรัทธาที่ยืนหยัดมานับพันปี ก่อนที่กรณีของพระธรรมจิรานุวัตรจะสั่นคลอนความเชื่อมั่นของสังคมเพียงไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นประเทศไทยก็เพิ่งเผชิญกับคดีประวัติศาสตร์ในวงการสงฆ์จำเลยในคดีนั้นคือพระอาจารย์คมหรือชื่อจริงว่าคมคงแก้ววาดอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีจังหวัดนครราชสีมา ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพระอาจารย์คมถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในพระภิกษุที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการพระพุทธศาสนาไทยไม่ใช่แค่เพราะธรรมะอันลึกซึ้งแต่เพราะความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบุคคลชั้นสูงในวงการธุรกิจและการเมืองท่านมักปรากฏตัวในงานพระพุทธศาสนาระดับชาติได้รับเชิญเป็นที่ปรึกษาทางจิตวิญญาณของบริษัทใหญ่ๆและเคยเป็นแขกรับเชิญในรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับศาสนาสำหรับพุทธศาสนิกชนจำนวนมากทั้งในและนอกจังหวัดพระอาจารย์คมไม่ใช่แค่ผู้นำธรรมะแต่คือสัญลักษณ์ของการปฏิบัติธรรมท่ามกลางโลกทางโลก วัดป่าธรรมคีรีภายใต้การนำของท่านไม่เพียงเติบโตอย่างก้าวกระโดดแต่ยังเป็นที่รู้จักในฐานะศูนย์กลางการเผยแผ่ธรรมะที่ได้รับความนันบถือนักธุรกิจศิลปินและนักการเมืองมากมายเคยมาขอพรขอคำปรึกษาหรือบริจาคเงินนับล้านบาทเพราะเช่นนี้เมื่อชื่อของพระอาจารย์คมถูกเปิดเผยว่าเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตครั้งใหญ่ผู้คนต่างไม่อยากเชื่อหูตัวเองเพราะหากแม้แต่พระเช่นท่านยังล้มลงเพราะเงินตราแล้วเส้นแบ่งระหว่างธรรมกับโลกียังเหลืออยู่หรือไม่ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลอาญาคดีทุจริตกลางแห่งงประเทศไทยได้อ่านคำพิพากษาอย่างเป็นทางการต่อพระอาจารย์คมปิดฉากหนึ่งงอในคดีที่สะเทือนวงการศาสนามากที่สุดในประวัติศาสตร์สตไทยอดีตเจ้าอาวาสผู้เคยแสดงธรรมจากธรรมาสน์วันนี้ต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์รับฟังคำพิพากษาในคดีทุจริตเงินทำบุญกว่า สามร้อย ล้านบาทเงินที่ชาวพุทธจำนวนมากเคยร่วมกันถวายด้วยใจบริสุทธิ์ แต่ท่านไม่ได้กระทำผิดเพียงลำพังยังมีจำเลยอีกแปดคนซึ่งประกอบกันเป็นขบวนการทุจริตซับซ้อนที่ดำเนินมาอย่างยาวนานรายชื่อเหล่านี้สร้างความเจ็บปวดใจแก่ผู้คน วุฒิมาเท่ามอ อดีตเจ้าอาวาสผู้เป็นผู้พาท่านเข้าสู่เส้นทางบวช จุฑาทิพย์ น้องสาวแท้ๆ ผู้รับหน้าที่ถอนและเก็บรักษาเงินสด บุญศักดิ์ คนขับรถส่วนตัว ผู้ร่วมเดินทางกับท่านในทุกภารกิจทางศาสนา และอดีตพระอีกห้ารูป ที่เคยสวมจีวรสีเหลืองทอง แต่วันนี้ต้องเผชิญความจริงในฐานะจำเลย บุญส่ง บัณฑิต ณัฐพัฒน์ บุญเหลือ ทนกฤษ พวกเขาไม่ใช่คนแปลกหน้า พวกเขาคือคนในครอบครัว คือผู้ร่วมงาน คือศิษย์ที่เคยรับทำทุกคนล้วนมีส่วนร่วมในการถอนเงินจากบัญชีเงินทำบุญ ซ่อนทรัพย์สินไว้ในบ้านส่วนตัว และใช้ชื่อของวัดเพื่อทำให้เงินผิดกฎหมายกลายเป็นสิ่งที่ดูชอบธรรมแต่ละคนมีบทบาทของตนแต่ละคนมีส่วนในการสร้างรอยด่างที่ไม่มีวันลบเลือนในประวัติศาสตร์ของวัดป่าธรรมคีรีและเพราะความเป็นหนึ่งเดียวนั้นเองคำพิพากษาที่พวกเขาได้รับจึงเข้มงวดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การสอบสวนที่ยาวนานหลายเดือนเผยให้เห็นระบบการยักยอกที่วางแผนอย่างเป็นระบบและซับซ้อน มีผู้นำสูงสุดคือพระอาจารย์คมมันไม่ใช่แค่การถอนเงินเป็นครั้งคราวแต่คือพฤติกรรมที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกถึง เจ็ดสิบหก ครั้ง ผ่านบัญชีธนาคารที่ใช้ชื่อของน้องสาวแท้ๆของเขาจุฑาทิพย์ ในฐานะที่เป็นคนใกล้ตัว จุฑาทิพย์ทำหน้าที่เป็นตัวกลางรับเงินจากบัญชีวัด แล้วกระจายออกไปตามช่องทางต่างๆ หรือเก็บเป็นเงินสดเรื่องทั้งหมดถูกปิดบังอย่างแนบเนียนจนกระทั่งแม้แต่คนในวัดเองก็ไม่ล่วงรู้มาเป็นเวลานาน ไม่เพียงแค่เก็บเงินไว้ในธนาคาร กลุ่มนี้ยังซ่อนเงินสด ทองคำและทรัพย์สินมีค่าไว้ตามสถานที่ต่างๆนอกวัดทั้งที่บ้านของจุฑาทิพย์เองและในจุดลับที่พระสึกแล้วเป็นผู้ดูแลพวกเขากระจายทรัพย์สินราวกับเตรียมพร้อมสำหรับวันที่อาจถูกตรวจสอบ เมื่อการตรวจค้นเริ่มต้นขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยได้เข้าตรวจค้นสถานที่ที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากผลคือมีของกลางถูกยึดทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า รายการ รวมถึงเงินสด สมุดบัญชีเงินฝาก ทรัพย์สินมีค่าเช่นพระพุทธรูปโบราณ เครื่องประดับ นาฬิกาและเอกสารทรัพย์สินที่มีชื่อญาติพี่น้องเป็นเจ้าของมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้รวมกว่า สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า ล้านบาท แทบจะเท่ากับจำนวนเงินทำบุญที่ถูกยักยอกไปทั้งหมด นี่ไม่ใช่แค่คดีของใครคนหนึ่งที่ผิดพลาดแต่มันคือหลักฐานของการเสื่อมสลายทางจริยธรรม เมื่อมนุษย์ไม่เพียงแค่หลงทาง แต่ยังพาครอบครัวและวงการสงฆ์เข้าไปในวังวนของบาปที่ซึ่งเงินทำบุญทุกบาททุกสตางค์ถูกแลกเปลี่ยนด้วยความโลภและการทรยศ ในวันพิพากษาทั้งศาลดูเหมือนจะตกอยู่ในความเงียบเมื่อคำตัดสินถูกอ่านออกพระอาจารย์คมถูกตัดสินจำคุก สี่ร้อยหกสิบแปด ปี จาก เจ็ดสิบแปด ข้อหา ข้อละ หก ปี รวมเป็นจำนวนที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์การพิจารณาคดีพระในประเทศไทยชายผู้เคยยืนอยู่บนธรรมาสน์เพื่อเทศเรื่องกฎแห่งกรรม อนิจจังและกฎแห่งผลกรรม วันนี้ต้องชดใช้ด้วยการสูญเสียเสรีภาพไปตลอดชีวิต น้องสาวของเขา จุฑาทิพย์ ผู้มีบทบาทสำคัญในการถอนและซ่อนทรัพย์สินก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากกระบวนการยุติธรรมได้เธอถูกตัดสินจำคุก สามร้อยแปด ปี ตัวเลขที่น่าหวาดหวั่นสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยแม้แต่เคยเหยียบศาลอาญามาก่อน คนขับรถส่วนตัวผู้ที่เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นมือขวาของพระอาจารย์คมรวมถึงพระที่สึกแล้วอีกห้ารูปก็ถูกลงโทษอย่างหนักตั้งแต่สองปีไปจนถึงสามร้อยสิบสองปีแล้วแต่ระดับการมีส่วนร่วมและความร่วมมือในการสอบสวนแม้กฎหมายไทยจะกำหนดให้จำคุกสูงสุดได้ไม่เกินห้าสิบปีแต่ตัวเลขบนกระดาษเหล่านี้ก็เพียงพอที่จะประทับตราความอัปยศไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของกระบวนการยุติธรรมและพระพุทธศาสนาไทย คำพิพากษานี้ไม่ใช่เพียงการลงโทษส่วนบุคคลแต่มันคือถ้อยคำที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นใครสวมเสื้อผ้าแบบไหนใช้ชื่อในนามใดหากทรยศต่อศรัทธาของประชาชนหากละเมิดต่อหลักธรรมก็ไม่มีวันหนีพ้นจากผลกรรมและราคาที่ต้องจ่ายครั้งนี้คือทั้งชีวิตหลังลูกกรง โทษจำคุก สี่ร้อยหกสิบแปด ปีของพระอาจารย์คมกลายเป็นข่าวพาดหัวบนหน้าหนังสือพิมพ์กระทู้ในโซเชียลและแม้แต่บทสนทนาเงียบๆตามลานวัดไม่ใช่แค่เพราะตัวเลขที่สูงเกินจินตนาการแต่เพราะมันคือลางสังหรณ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในท่าทีของกฎหมายที่มีต่อวงการสงฆ์วงการที่เคยถูกมองว่าแต่ต้องไม่ได้ สังคมเริ่มตั้งคำถามเงินทำบุญแท้จริงแล้วเป็นของใครใครมีสิทธิ์ควบคุมและหากมอบอำนาจทั้งหมดไว้กับเจ้าอาวาสแล้วใครคือผู้ตรวจสอบ บทความมากมายรายการเสวนาและสารคดีเฉพาะกิจเริ่มลงลึกในประเด็นที่สังคมไทยเคยเมินเฉยการบริหารจัดการทรัพย์สินของวัดนั้นหย่อนยานเกินไปพึ่งพาแต่เพียงศรัทธาซึ่งอย่างที่คดีนี้แสดงให้เห็นศรัทธานั้นสามารถถูกทรยศได้อย่างง่ายดาย ประชาชนจำนวนไม่น้อยเริ่มเรียกร้องให้มีการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินในวัดใหญ่ทั้งจำนวนเงินที่ได้รับในแต่ละปีและวิธีการใช้จ่ายนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาบางท่านก็ออกมาแสดงความเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่วงการสงฆ์จะต้องโปร่งใสไม่ต่างจากองค์กรสาธารณะอื่นๆไม่ใช่ซ่อนอยู่หลังจีวรเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ และที่สำคัญที่สุดคดีนี้ได้สั่นคลอนความเชื่อที่ลึกที่สุดในใจของพุทธศาสนิกชนความเชื่อที่ว่าผู้ครองเพศบรรพชิตคือผู้ที่ละทิ้งกิเลสเพราะเมื่อประที่เคยเป็นแบบอย่างแห่งศีลธรรมกลับต้องถูกจับในข้อหาความโลภและหลอกลวงคำถามสุดท้ายซึ่งก็เป็นคำถามที่เจ็บปวดที่สุดจึงดังก้องในใจของผู้คนมากมายระหว่างทองคำแท้กับจีวรสีทองสิ่งใดกันแน่ที่จริง แม้จะต่างกันทั้งในเรื่องเวลาและวิธีการแต่สองคดีจากพระธรรมจิรานุวัตรถึงพระอาจารย์คมกลับมีจุดร่วมที่ชวนให้เย็นเยือกพวกเขาไม่ใช่พระนิรนามไม่ใช่ผู้เพิ่งเริ่มต้นในร่มเงาวัดแต่คือพระผู้ดำรงตำแหน่งสูงในคณะสงฆ์ผู้เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นอาจารย์ผู้เปี่ยมคุณธรรม ด้วยความเคารพอย่างไม่มีข้อแม้จากญาติโยมและจีวรสีเหลืองที่ดูเหมือนจะแตะต้องไม่ได้สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นเกราะกำบังที่สมบูรณ์แบบให้พวกเขาใช้เพื่อบงการเงินทำบุญเงินนอเล็กๆจากคุณยายขายข้าวเหนียวจากแรงงานที่มาวัดในวันพระหรือจากบริษัทที่ร่วมสร้างศาลาล้วนถูกรวบรวมจนกลายเป็นจำนวนมหาศาลก่อนจะไหลไปสู่ที่ที่ไม่มีใครคาดคิด สำหรับพระธรรมจิรานุวัตรมันคือโต๊ะบาคาร่าออนไลน์ที่ท่านทุ่มเงินหลายล้านบาทลงไปในเกมพนันไร้จิตวิญญาณสำหรับพระอาจารย์คมมันคือเครือข่ายถอนเงินและซุกซ่อนทรัพย์สินที่แยบยลซึ่งดำเนินการโดยญาติพี่น้องและศิษย์ผู้ใกล้ชิดเงินทำบุญที่ควรเป็นพลังแห่งบุญกุศลเพื่อสังคมกลับถูกแปรเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงของความละโมบส่วนตัว และสิ่งที่ขมขื่นที่สุดคือพวกเขาไม่ได้ถูกบีบบังคับแต่เลือกเดินลงสู่ความผิดพลาดด้วยตนเองเลือกก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างธรรมะกับโลกีระหว่างความบริสุทธิ์กับตัณหาเมื่อผู้ถือไฟแห่งพรธรรมกลับดับแสงในใจตนเองราคาที่ต้องจ่ายจึงไม่ใช่เพียงปีเดือนหลังลูกกรงแต่คือศรัทธาที่พังทลายในหัวใจของผู้คนที่ยังคงพนมมือสวดมนต์ทุกวัน สองคดีที่เกิดขึ้นติดต่อกันในเวลาไม่ถึงสามเดือนกับพระสองรูปที่เคยเป็นเสาหลักของคณะสงฆ์เปรียบเสมือนคมมีดที่กรีดลึกลงในใจของพุทธศาสนิกชนชาวไทยความพังทลายไม่ได้อยู่แค่ในตัวเลขหลายย้อยล้านบาทที่ถูกยักยอกแต่อยู่ในความรู้สึกสูญเสียเมื่อรู้ว่าคนที่เคยเรียกว่าหลวงพ่อคือคนแรกที่ทรยศต่อศรัทธานั้น พุทธศาสนิกชนจำนวนมากเริ่มเก็บเงินเหรียญเล็กๆไว้ในกระเป๋าไม่กล้าหยอดลงตู้ทำบุญเหมือนเคยพวกเขาไม่สวดมนต์ด้วยแววตาแห่งความเชื่อมั่นอีกต่อไปบางคนสูงอายุที่เคยไปวัดทุกสัปดาห์ก็เริ่มเงียบลงเพราะพวกเขากลัวว่าสิ่งที่ฝากฝังมาตลอดทั้งชีวิตสุดท้ายอาจกลายเป็นการหล่อเลี้ยงความผิดของใครบางคนที่สวมจีวร เหตุการณ์ไม่หยุดอยู่แค่ในประเทศไทยข่าวนี้ถูกสื่อระดับนานาชาติรายงานอย่างกว้างขวางจากสำนักข่าวในเอเชียไปจนถึงสื่อยุโรปภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยคำถามเรื่องความโปร่งใส จริยธรรมและความรับผิดชอบของระบบศาสนา ภาพงดงามของวัดโบราณของพระที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายถูกบดบังด้วยข่าวเกี่ยวกับการพนันการยักยอกและโทษจำคุกที่ยาวนานเกินศตวรรษ ไม่อาจนิ่งเงียบต่อไปได้เสียงจากภายในวงการสงฆ์เริ่มเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการบริหารจัดการการเงินในวัดมีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมการอิสระตรวจสอบเผยแพร่ข้อมูลรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญที่สุดหยุดฝากความเชื่อไว้เพียงเพราะเห็นจีวร พระธรรมยังคงเป็นแสงสว่างแต่เช่นเดียวกับทุกช่วงเวลาในประวัติศาสตร์แสงนั้นจะส่องทางต่อไปได้ก็ต่อเมื่อได้รับการดูแลจากผู้ที่บริสุทธิ์จริงๆไม่ใช่ผู้ที่ซ่อนความปรารถนาไว้ใต้ผ้ากาสาวพัสและในตอนนี้สังคมทั้งสังคมกำลังยืนอยู่ที่ทางแยกจะปฏิรูปเพื่อรักษาศรัทธาเอาไว้หรือปล่อยให้ศรัทธานั้นไหลไปกับเงินทำบุญที่ไม่มีใครตรวจสอบ